ฟังชัดๆ กองทัพพีคเป็นอะไรกับเบลล่า ลั่นเขาเปลี่ยนผมให้เป็นคนที่ ต้องตอบครั้งแล้วครั้งเล่ากับข้อคาใจ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกสาวสุดฮอตรุ่นพี่เบลล่าราณี และหนุ่มรุ่นน้อง กองทัพพีค พระเอกหนุ่มมาแรง หลังตกเป็นข่าวลือว่าแอบควงนางเอกรุ่นพี่ไปอยุธยา จนขาเมาตีข่าวให้หึงว่ากองทัพพีคนี่แหละ หนุ่มตัวจริงที่จะมาดามใจของเบลล่า ล่าสุดหนุ่มพีคพูดเรื่องนี้อีกครั้งกับผู้จัดคนดังอย่างจ๋ายศสินี ยืนยันว่าความสัมพันธ์เป็นพี่น้องกัน เรื่องไปอยุธยาก็ไปกับเพื่อนๆ และครอบครัว ยังงงอยู่ว่าเป็นข่าวได้ยังไง แต่ยอมรับว่าสนิทกัน ก่อนเมานิสัยเบลล่า บอกว่าตอนแรกนึกว่าจะเรียบร้อยหวานๆ แต่ความจริงไม่มีอะไรเหมือนกับที่คิดไว้เลย บอกอีกฝ่ายเป็นคนพูดเก่ง พูดไปเรื่อย จนทำให้ตัวเองพูดเก่งขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้ผู้จัดยังแซวว่าในกองให้รักพิพากษานั้นสนิทกับทุกคน แต่ถ้ามีใครจะเป็นข่าวกับพีคจริงๆ ควรจะเป็นแม่หนูผู้จัด เพราะพีคสนิทด้วยมากที่สุด เล่นเอาเจ้าตัวถึงกระขำกลิ้ง ก่อนเมาต่อ แม่หนูดูแลมาก ถึงกับป้อนข้าวให้เลย